จิกแล้ว
มีฟ้า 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 มีเอ มีผม
ลอยได้
โอ้โห
ไม่ได้เลยเราตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเลย
ชื่อเลยครับ
จริง
จุดข้างหลังครับใช่จริงๆนะครับ
จุดข้างหลังเออ
ครับ
เตรียมตัวเลย บัตรประชาชน
อยู่กับคุณนายครับคุณนายเป็นคน
อ๋อคุณนาย
ปนดินเยอะ อย่างเงี้ยจะติดเยอะกว่าครับ
อันนี้คือแร่
แร่ใช่ไหม
อันนี้มันปนเยอะกว่าครับ
อยู่ในนี้แหละ
ครับมันอยู่ในนี้ต้องไปแยกต้องเอาชุดนี้แหละแยก
ผสมดินอยู่ในดิน
อยู่ในดิน
ครับ ตูมจะเข้าบริเวณที่เขาขอว่าเขาไปไล่แคทดูแล้วเขาก็
ดูแล้วไม่มีนะ หาเลขไม่เจอ
มีเลขไหม
ไม่มี
พอถอดูดิพอถอมาไหม
มาครับ
เออดูดิ
พอถอไหนเข้ามาถึงยัง
พอถอมา
พอถอไปจุดที่2เลยครับท่าน
แล้วมาอยู่กับเราได้ไงไม่อยู่คุณนาย
ไอ้คุณนายก็บอกว่าให้แขวนกันที่โรงงานก็ได้ถ้าไม่อยู่ก็คือว่ากลัวเขากลัวหายครับ ผมไม่อยู่ครับ ผมก็ไม่ได้ใช้แล้วผมก็ถือมา
แล้วเนี่ย นี่มีใบมีทะเบียนไหม ของใครอ่ะ แล้วไอ้ตรงไหนป่าไม้พาไปชี้ที่ไอ้ที่ สี่ไร่ไอ้ที่สี่ไร่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
พี่ยาครับสี่ไร่อยู่ตรงไหนครับพี่ สี่ไร่
ระวัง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 อย่าไปเหยียบ
เดี๋ยวกล้องพัง
นายกผู้ใหญ่อยู่ไหนวะ
แล้วผู้ใหญ่อยู่ไหนผู้ใหญ่
อ๋อนี่พื้นที่ผมไม่ได้
ไอ้จอมยกมาสักอันเลยที่มันไม่ใหญ่
ทางมันโหดหน่อยเลย เอาไม้
ครับ
ผู้ใหญ่มา